อ่าวันนี้ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ ทอดไข่ก่อนเนาะ ทอดใบกะเพราค่ะ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าจ้า เผ็ด รอก่อน ปรุงรสชาติด้วย ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่อูมามิ ฝาเขียว น้ำมันหอย ใส่ไข่เยี่ยวม้า ใส่พริก หน่อย พอ กะเพรานะ โรยหน้าด้วย กะเพราทอด เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาพอกันอีกแล้วครับ ช่องหนึ่งนกพากินแซ่บครับพี่น้องครับมื้อนี้มีเมนู
หนึ่งนก กะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ
กะเพราไข่เยี่ยวม้าจานใหญ่ๆครับผม
แล้วก็ กะเพรากรอบ
แล้วก็ทอดใบกะเพรากรอบใส่น้ำ
ทอดใบกะเพรา
มีทั้งเผ็ดทั้งบ่เผ็ดครับแล้วก็มี
เผ็ดกับไม่เผ็ด ผักกาด
ผักกาด
อ่าค่ะ
บ่ได้บ่ได้ตักใส่ถาดใส่จานใหญ่ๆครับผมย้านกินบ่เบิด <laughs> ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ให้ให้พี่น้อง สู่พี่สู่น้องเบิ่งครับมาครับมาครับกินข้าวนำกันครับพี่น้องครับโอ้
ค่ะ
ยมา จานใหญ่อยู่ อื้อหือ
กรอบจนหายกรอบแล้ว
คำใหญ่ๆโลด อ่า <laughs> อืม
อันนี้เผ็ดมาก ใส่ทั้ง พริกไทยพริกขี้หนูสวนพริก จินดา พริกไทย พริกแห้ง
ตำพริกใส่กันเลย
กะเพราโจร
อืม ตอนแรกว่าสิใส่จานใหญ่ๆครับพี่น้องครับ ย้านกินบ่เบิด ก็เลยเอ้าตักกินจั่งซี้ล่ะ
อืม แตงกวา ไม่หั่นกินเป็นลูกอ่ะ คิดไม่ออกนะว่าวันนึงจะกินอะไรเนี่ยแต่ละมื้อแต่ละวัน
ไข่เยี่ยวม้าก็ไปทอดก่อนครับ อืม ครับ
นี่ยังไม่เผ็ดนะ เพราะ นี่มันเผ็ดมากก็เลยผัดสองอย่าง สองจาน เผ็ดกับไม่เผ็ด
โอ้ <coughs> เผ็ดสะใจพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เผ็ดสะใจดีขนาด พริกอันนี้ใช่ไหมที่ให้ซื้ออะ
ใช่
ใช่ไหมใช่พริกหยวกไหม
ใช่ เขาเรียกอะไร
พริกหยวก
แล้วเม็ดป้อมๆเขาเรียกอะไร
พริกหยวก เหมือนกัน มันคนละพันธุ์เฉยๆมันพันธุ์สั้นพันธุ์ยาว
เนี่ยจะเอามาตำพริกหนุ่มพริกน้ำปลา แล้วก็เม็ดที่มันมีเม็ดสีเขียวเขียวเข้ม
อืม อืม อันนั้นจะเป็นพริกชี้ฟ้าเขียว <coughs> ที่เป็นเขียวๆเลย
เม็ดใหญ่อย่างนี้นะ
แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง
เม็ดใหญ่แบบนี้นะ
อืม คนละแบบ
เรียกไม่ถูกนะคะทำกับข้าวทุกวันแต่เรียกพริกไม่ถูก
ตอนแรกว่าสิทอดไข่ดาวนำพี่น้อง เอ้า กินไข่แล้วสิไปทอดไข่ดาวเฮ็ดหยัง <laughs> เหงา
<laughs>
เออ โอ๊ย
มีไข่เยี่ยวม้าแล้วยังทำไข่ดาวอีก
อุ้ยอุ้ย
ต้มข้าวต้มด้วย มื้อนี้ก็เรียบร้อยนะคะ
ครับ
ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้า
<laughs>
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ